สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววงกฎชกรกาญจนา รหัสนิสิต หก สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง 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 วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมทางพลศึกษาค่ะ โดยนวัตกรรมทางพลศึกษาของเรานะคะ จะมีชื่อว่าแหลนจรวดค่ะ เราจะมาดูหลักการของ ADDIE Model นะคะเอ่อ ADDIE Model นะคะ จะประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนนะคะ ขั้นที่ หนึ่ง นะคะ คือขั้นวิเคราะห์ค่ะ เราได้ทำการวิเคราะห์ผู้เรียนนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง ค่ะ ช่วงอายุนะคะอยู่ที่ สิบสาม ปีค่ะ เพศนะคะจะเป็นทุกเพศนะคะ ต่อมานะคะเราทำการวิเคราะห์เนื้อหาค่ะ รายวิชานะคะจะเป็นรายวิชากีฬาประเภทลานค่ะ บทเรียนนะคะ จะเป็นทักษะขั้นพื้นฐานคือการพุ่งแหลนค่ะ เนื้อหานะคะ ทักษะเบื้องต้นของการพุ่งแหลนเป็นการฝึกหัดให้ผู้เรียนนะคะ รู้จักวิธีการจับแหลน การยืนพุ่งแหลนอยู่กับที่ เพื่อให้นักเรียนนะคะ เกิดความชำนาญในการบังคับแหลน การปล่อยแหลนออกไปในทิศทางที่ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นวิเคราะห์พฤติกรรมผู้เรียนค่ะ การพุ่งแหลนนะคะ อุปกรณ์หลักๆ ที่จำเป็นต้องใช้ในการแข่งขันเนี่ยก็คือตัวแหลนค่ะ แต่ถ้าหากต้องนำมาใช้ในการเรียนการสอนเนี่ยตัวแหลนอาจจะมีน้ำหนักที่หนักและยาวมากเกินไป จึงทำให้ผู้เรียนที่ปฏิบัติทักษะการพุ่งแหลนเนี่ยปฏิบัติได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร แหลนนะคะมักจะไม่ปักพื้นดังนั้นนะคะ จึงต้องการพัฒนาทักษะการพุ่งแหลนของนักเรียน ที่เรียนวิชาพลศึกษาให้ดีขึ้น โดยการนำนวัตกรรมแหลนจรวดนะคะ เพื่อเป็นสื่อในการเรียนการสอนค่ะ ขั้นที่สองนะคะ คือขั้นของการออกแบบค่ะ วัตถุประสงค์ของนวัตกรรมนะคะ เพื่อช่วยในการเสริมสร้างทักษะการพุ่งแหลนในกีฬาประเภทลานค่ะ กิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ให้ผู้เรียนฝึกการพุ่งแหลนลงดิน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความชำนาญในการบังคับแหลน โดยให้ยกหางแหลนสูงขึ้นในลักษณะแทงปลา ครั้งแรกที่พุ่งนะคะ ควรพุ่งไปด้านหน้าห่างจากตัวประมาณ สิบ ฟุต เมื่อเกิดความชำนาญแล้ว จึงให้ทำเครื่องหมายห่างจากตัวออกไปเรื่อยๆ โดยให้พุ่งแหลนเนี่ยตรงหมายที่กำหนดค่ะ โดยการออกแบบนวัตกรรมทางพลศึกษานะคะ แหลนจรวดมีต้นตอแนวความคิดมาจากที่ตัวนิสิตนะคะ ได้เรียนในรายวิชากีฬาที่ได้มีการสอนการพุ่งแหลนค่ะ ซึ่งแหลนที่ใช้นะคะ มีน้ำหนักและขนาดที่ยาวพอสมควร จึงต้องใช้แรงในการพุ่งนะคะมากขึ้น และมักจะทำท่าทางเนี่ยที่ไม่ถูกต้องแหลนไม่ปักพื้นค่ะ ดิฉันจึงมีแนวคิดได้เริ่มที่ทำนวัตกรรมนี้ขึ้น โดยการออกแบบวิธีการวัดและเกณฑ์การประเมินผลนะคะ ผู้เรียนนะคะ สามารถปฏิบัติท่าทางการพุ่งแหลนได้อย่างสะดวกและถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นขั้นที่สามค่ะ ขั้นการพัฒนาค่ะ ขั้นตอนการทำนวัตกรรมนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้คือท่อ พี วี ซี หนึ่งจุดยี่สิบ เมตรค่ะ สอง ท่อนไม้ปลายแหลม สาม ฟิวเจอร์บอร์ด สี่ เชือกฟาง ห้า เงื่อนลูกเสือ หก กาวตาช้าง เจ็ด เทปค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำนวัตกรรมนะคะ หนึ่ง ตัดฟิวเจอร์บอร์ดเป็นรูปคล้ายจรวดค่ะ สอง นำท่อนไม้ที่เหลาเสร็จเรียบร้อยแล้วมาติดกับท่อ พี วี ซี ค่ะ สาม ใช้ตัวเทปนะคะ พันรอบตัวแหลนค่ะ สี่ ฉีกเชือกฟางเพื่อทำหางของแหลนค่ะ ห้า นำฟิวเจอร์บอร์ดที่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วมาติดกับตัวแหลน หก นำเงื่อนลูกเสือมาพันและติดกาวบริเวณกลางแหลน เจ็ด นำเชือกฟางที่ฉีกเรียบร้อยแล้วมาติดบริเวณท้ายแหลนค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวแหลนที่ได้นะคะ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนที่สี่นะคะ ขั้นของการนำไปใช้ค่ะ เราได้ทำการทดลองกับนิสิตคณะพละศึกษานะคะ โดยให้ผู้ทดลองทุกคนนะคะทำการใช้นวัตกรรมแหลนจรวด ฝึกพุ่งแหลนลงดิน เพื่อให้เกิดความชำนาญในการบังคับแหลนค่ะ ต่อมานะคะ ขั้นที่ห้าค่ะ ขั้นของการประเมินผล เราได้ทำการสอบถามความรู้สึกของผู้ทดลองนะคะ โดยสรุปได้ว่าผู้ทดลองทั้งสามคน คิดว่าแหลนจรวดนะคะ สามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อเสนอแนะหรือข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ผู้จัดทำนะคะก็ขอน้อมรับและขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ